ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับนะวันที่ 15นะครับนะ15 มกรานะครับ 2566นะครับ ก็หลังจากวันเด็กจริงๆนะครับนะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเด็กจริงๆนะวันที่14นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปนะถ่ายไป3 EP นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้หมอกจะหนากว่าเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานนี้ยังไม่ทันสว่างก็หมอกก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเทียบเท่ากับวันนี้นะครับ วันนี้หมอกหนาจริงนะ เมื่อกี้นี่ควักโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนี่ 6:41 นาทีแต่สว่างแล้วนะครับนะเนี่ยดูในกล้องก็รู้ว่ามันก็ไม่มืดนะเมื่อวานนี้มาถ่าย EP แรกตั้งแต่ 6:15 นี่มืดตึ๊บเลยนะครับนะแต่ลองสังเกตดีๆว่าหมอกหนามากๆนะครับนะหนากว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ เมื่อวานนี้พอเริ่มสว่างก็เริ่มมองเห็นถนนมั่งอะไรมั่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ย คือเอาง่ายๆจะ 7 โมงแล้วนะครับ คือ สว่างแล้วแต่ก็หมอกหนานะครับหนากว่าเมื่อวานนะครับ ที่ผมมาถ่ายนะ คุณเชื่อไหมว่าถ้าคนสายตาไม่ดีมองมาจากถนนเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยมองไม่เห็นผมนะ ไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่านะเพราะกลางวันเนี่ยผมใส่กางเกงสีน้ำตาลนะเสื้อสีดำนะครับ นะเขาจะมองเห็นเป็นรูปร่างคนหรือเปล่านะ ผมมองรอบๆผมเนี่ยผมมองได้แค่เต็มที่เท่าไหร่ ผมมองได้แค่เต็มที่100 เมตรเองนะ100 เมตรนี่คือแบบผมมองต่อไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นบางคนก็น่าจะไม่เกิน50 เมตรหรอกนะครับ วันนี้โผล่หัวมา มองหน้าต่างนะครับเห็นมีหมอกก็เลยจับมอไซค์นะครับขี่มาถ่ายคลิปดีกว่านะครับ นะ ผมก็คงจะได้จะถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรให้ดูนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงก็ทำให้ดูหมดแล้วนะครับ นะก็เลยแต่จับแยกชิ้นนะแต่ รอก่อนนะครับนะ ผมไม่ซีเรียสนะจะเอาชิ้นไหนมาถ่ายก็ได้หมดนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ ปีก่อนปี2 ปีก่อนก็ FC นะก็ให้คอมเมนต์เจ้าขอไปครับก็ให้รีวิวเจ้า MKC นะครับนะ Power MKC นะครับ ตัวที่ผมขับเสียงแหลมเสียงแหลมเมื่อปีใหม่แหละนะครับ นะ ถ้า 4-5 คลิปก่อนที่รวมกับเมื่อวานก็ ตอนนี้ก็ขับกลางแหลมในบ้านนะครับนะ ก็มีรีวิวละจะให้รีวิวอะไรเพิ่มอีกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็รีวิวอะไรอีกนะปีนั้นเจ้าโปร 2005 เหรอนะครับนะแต่จำไม่ผิดนะ แต่ว่ารีวิว ซ้ำได้นะครับนะขอแค่คุณรีวิวมาขอแค่คุณคอมเมนต์มาผมจะรีวิวให้นะครับ หมอกหนาจริงนะครับเนี่ยวันนี้ก็ เจ้า MA 2005นะครับนะโปร Eurotech รุ่น MA 2005ก็นอนนิ่งนะครับ นะยังไม่ได้ใช้นะครับ นะก็เปิดครั้งสุดท้ายก็ เปิดจนถึงแบบสุดๆเลยก็คืนวันที่1นะคืนวันที่1ที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้เปิดเครื่องอีกนะครับ เอ๊ะเปิดอยู่นะ เปิดผมจะเปิดดูอุณหภูมินะครับนะเพราะ power ตัวนั้น มันวัดอุณหภูมิได้นะอุณหภูมิแบบโดยรวมนะครับ นะ เปิดมาไม่ถึงนาทีก็ปิดนะครับนะแค่ดูอุณหภูมิเฉยๆ นะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเลย คลุมผ้าไว้อยู่นะครับ นะคือถ้าใช้ MA 2005นี่คือผมว่ามันแรงไปนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือเปิดทำคลิปมั่งฟังเล่นๆมั่งนะครับ ก็คือแค่ ในบ้านนี่คือตรงนั้นนี่แค่โปร 2005นี่ก็คือแบบ เหลือๆนะครับ แต่ผมว่า แต่ตั้งอยู่ในบ้านนะผมว่ามันอู้นะครับมันอู้ แล้วเบสมันไปไม่ถูกทิศทางนะครับนะมันจะไปตรงก็ไม่ตรงมันเบี่ยงซ้ายขวานะครับ นะเหมือนอะไรนะเหมือนอารมณ์เหมือนมันเฟดนะแต่จริงๆมันไม่ได้เฟดนะครับนะมันไม่ได้เฟดถึงขนาดนั้นนะครับ นี่ก็ เริ่มสว่างนะครับนะ นี่ผมก็อยู่ตรงต้นไม้นะครับเนี่ยหมอกมันลงมาเกาะต้นไม้แล้วมันก็เป็นน้ำหยดลงมานะครับ แป๊บๆเองนะครับ เห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยก็2 เดือนก่อนเนาะผมก็มาถ่ายให้ดูบรรยากาศ นะลอยกระทงนะครับ นะแป๊บๆผ่านไปก็เท่าไหร่ นะ2 เดือนนะครับ2 เดือน นะ2 เดือนนะครับนะถ้านับให้มันแบบ ครบรอบเดือนนะครับนะก็2 เดือนกว่านะครับ นะครับก็ฝากดูคลิปผมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ลงคลิปสั้นไปแล้วก็ลงคลิปที่มาถ่ายนะครับ เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนี่ คนติดตามเพิ่มไปเป็นเท่าไหร่นะ345เลยนะครับแล้วมันก็โดน report มา5คน นะเป็น340แล้วผมมาดูล่าสุดมันก็เพิ่มมาอีกคนนึง นะครับ นะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ฝากติดตามผมเยอะๆดูคลิปผมเยอะๆด้วยนะครับนะเพื่อผมจะได้ ทำสร้างรายได้กับเขาได้มั่งนะครับ อันนี้เริ่มสว่างเยอะนะครับนะ เริ่มสว่างแล้วนะครับ นี่เริ่มมองเห็นถนนได้แล้วนะครับเนี่ยแต่หมอกก็ยังหนาอยู่นะครับ โอ้ ก็จะเก็บขวดนี้หน่อย <laughs> ขวดลงไปอยู่ลึกนะครับ น้ำแห้งเยอะนะครับนะ ปกติแล้วน้ำจะขึ้นมาถึงบันไดชั้นนี้นะครับนะ ชั้นนี้นะครับ อันนี้แห้งลงไปเยอะเลยนะครับ บอกก็ว่านะเขาดูดน้ำไปใช้ด้วย แล้วก็ หญ้านะครับนะ หญ้ามันอยู่เยอะนะครับ โอ้หมอกหนานะครับ หนาจริงๆนะ แค่ที่จริงอ่ะผมอยากไปถ่ายคลิปฝั่งนู้นนะฝั่งทางฝาย นะขอบฝายฝั่งนู้นนะ แต่ผมไม่กล้าไปนะครับพูดตรงๆนะผมกลัวพวกสัตว์มีพิษนะ สัตว์มีพิษมันก็มีอยู่เยอะนะครับนะฝั่งนั้นนะ เพราะว่า เมื่อก่อน นานนะหลายปีก่อนผมจะทำ YouTube นะ ผมชอบเอาซาเล้งมาขี่มากับหมานะครับหมาสองตัวแล้วก็ ไปนั่งเล่นกับหมาฝั่งนู้นนะครับนะ แล้วพอหมาพวกนั้นมันตายหมดนะ ผมก็หมาที่เคยถ่ายคลิปลงให้ดูผมก็ไม่เคยพามันขึ้นรถอีกนะครับ นะ ตาก็เคยขอไว้ว่าไม่อยากให้มันขึ้นนะเพราะมันจะเคยตัวนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยให้มันขึ้นรถนะ ไม่เคยให้มันขึ้นรถอีก แล้วซาเล้งรถซาเล้งผมก็ มันก็เก่านะครับนะ มันก็เก่าเต็มทนแล้วมันจะไปไหนไม่ไหวแล้วครับนะเต็มที่มันก็ได้แค่ซื้อน้ำนะครับซื้อน้ำใกล้ๆบ้านนะ เครื่องก็ไม่ค่อยดีนะ วันนั้นที่ผมไปเอาตู้15นิ้วนะตู้มือสองนะที่เคยรีวิวไปนะครับนะ15นิ้วบ้านๆนะครับ ผมลองลากเกียร์นะ บิดไปไม่ถึงครึ่งคันเร่งตื้อแล้วนะครับนะ แต่ถ้าขับธรรมดามันขับได้นะ พอดีว่ารถคันนั้นน่ะ รอบเกียร์มันจัดนะ รอบมันจัด แล้วสเตอร์มันใหญ่เนาะ คือมันไม่ต้องแบบขึ้นเนิน มันไม่ต้องบิดเยอะๆนะ มันไม่ต้องบิดเยอะมันก็ไปได้นะครับ นะ ไอ้คันไอ้ไทเกอร์นะครับ นะ ตอนนี้ไทเกอร์ก็ไม่ได้ผลิตในไทยแล้วนะ เป็นรถไทยแต่ว่าไม่ได้ผลิตนะครับ พูดผิดนะครับ นะ บรรยากาศก็เริ่มสว่างไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเกือบ 7 โมงแล้วแหละนะครับ นะ เหมือนหมอกจะเริ่มจาง หรือว่าเหมือนแสงจะเริ่มมาเยอะนะครับนะ หมอกเริ่มหายไปแล้วนะครับ นะ ความรู้สึกที่ยืนที่มองอยู่ตรงนี้นะครับ นะ บรรยากาศอย่างนี้ก็หาดูยากนะครับ นะ ต้องอยู่ตามบ้านๆนะครับนะ ก็ 10 นาทีแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ก็ไปครับ สวัสดีครับ